สวัสดีค่ะพบกับช่อง99 BKK นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ค่าย Playstar บนเว็บไซต์ lsm99 เนาะวันนี้เราอยู่ที่เกม Master HaHa นะคะเกมเชฟหมานั่นเองเนาะเกมน่ารักน่ารักนะคะของค่ายนี้อ่ะวันนี้มาเราฝากเครดิตเข้ามา 1,000 บาทนะคะเกมนี้ bet ต่ำสุดนะคะอยู่ที่1บาท20 สตางค์เท่านั้นเองโอเคเดี๋ยวเราขอเล่นเป็น bet 18 บาทแล้วกันเนาะกับทุน 1,000 บาทนะคะกับงบ 1,000 บาทเนาะสำหรับใครเนาะอยากเปิด user ใหม่ก็ add ไลน์ได้เลยนะคะไลน์ @99bkk ลิงก์ไลน์ที่ใต้คลิปเนาะสมัครสมาชิก ฟรีด้วยนะคะและถ้าฝากเครดิตเข้ามานะคะขั้นต่ำ300 บาทคุณจะได้รับโบนัสทันที 30% มากสูงสุดถึง 500 บาทนะคะก็ ทักไลน์ไปหาพนักงานได้เดี๋ยวพนักงานส่งลิงก์ให้หรือว่าทักไลน์ไปเดี๋ยวมันจะมีระบบ auto ตอบกลับมามีลิงก์หน้าเว็บให้แล้วก็คลิกเข้าไปไปกรอกรายละเอียดการสมัครเองได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้หน้าเว็บไซต์เนี่ยเป็นระบบ auto นะคะสามารถทำบริการฝากถอนเงินแล้วก็สมัครสมาชิกเองได้เลยเนาะ อ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปจ้า งานนี้คือตัววายถ้วย ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เนาะบะหมี่กับหัวใจได้มา36 บาท อู้น้องหมาคือ scatter แน่ น้องหมาน่าจะเป็น scatter นะ ถ้วยก๋วยเตี๋ยว90 บาทจ้ะทุกคน4ถ้วยถ้วยบะก๋วยเตี๋ยวอะไรบะหมี่ ถ้วยบะหมี่ โอ้โห น้องหมาเป็นเชฟนี่ฮะหมา มันหมาชิบะเลยอะชิบะหรือไซบีเรียน ต้องเห็นหน้าอีกรอบนะ อุ้ย เรียบร้อยค่ะทุกคน เข้า โบนัสแล้วนะคะ free spin 7 รอบไปจ้า อย่านิ่งอย่านิ่งนะขอแบบ สักหน่อย ได้อะไรโอ้ยได้ต้นหอมนะคะ45 บาท ขออีก2 รอบเนาะ ได้อะไรมาได้อะไรมา โอ้เหมือนติ่มซำเลยเนาะซาลาเปาไหม รอบสุดท้าย Five of a kind ค่ะทุกคน Mega Win oh my god 1,920 บาทบวกมาทั้งหมด 2,106 บาท โอ้โห สุดยอดพูดไม่ถูกเลยนะคะ ไปกันต่ออ่ะขออีกสักนิดหน่อย เป็นอะไรที่สุดยอดมาก นี่ได้30 บาท หมาชิบะเนาะ น่าจะใช่หมาชิบะ เพราะญี่ปุ่นแนวญี่ปุ่นอะไรจริงๆหมาชิบะหรือไซบีเรียนเนี่ย มี15 บาทโอ้โหเมื่อกี้สุดยอดมาก เข้า free spin โคตรดีเข้าคือเข้าไวมากแล้วที่สำคัญคือ แจกหนักมากนะคะนะเกมนี้เนี่ย Master HaHa เนี่ยของค่าย Playstar เนาะ ยอดไปเลยอะทุกคน โอ้โหตัวเดียวเท่านั้นน่ะหมากลับไปแล้ว ได้12 บาทนะคะ ลงมาตลอดเลย ไฟป๊อปคายค่ะนี่60 บาท ตัวข้าวหลามเนาะตัวสัญลักษณ์ไพ่ค่ะข้าวหลามตัด จะมีโอกาสเข้าอีกหรือเปล่าเรามารอดูกัน ตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะคะ90 บาทสวยงาม12 บาท ตอนนี้ก็ รอ โบนัสนะคะจะได้เข้าหรือเปล่าจะได้เข้าอีกรอบไหม Five of a Kind นะคะ283 บาทนี่ตัวเนื้อ ตัวหมูสิใช่ตัวเนื้อ ลงมาตัว2ตัวนะ577 บาท โอ้โหกระทะบวกตัววายนะคะ สุดยอด อุ้ยเลยไปทุกคน เลยไปได้อย่างไร ตัวเดียวอีกแล้ว มันต้องมีอีกสักครั้ง ต้องอยู่แบบมีความหวังค่ะทุกคน ต้องมาสิ เอาเป็ดลงนะ ตัวเดียวเท่านั้น โอ้โหทุกคน ตัวเดียวอีกแล้ว เรียบร้อยค่ะ โอ้ในที่สุดนะคะเข้าโบนัสนะคะ free spin 7 free spin โอ้โหขอสวยๆหน่อย หอมหอม โอ้ได้อันนี้อะไรนะ เหมือนติ่มซำซาลาเปาอะ ได้มา โอ้โห ต้นหอมต้นหอม5ช่องเลย Five of a kind ได้มาอีก366 บาท รอบนี้ได้อะไร ได้เหมือนซาลาเปาอีก โอเครอบนี้ถ้า free spin ได้มา411 บาท เสียดายได้ไม่เท่าตอนแต่เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ได้ตั้งเกือบ 3,000 น่าจะหยุดไหม แต่ก็อยากเข้าอีกรอบให้ทุกคนดูเนาะ อยากเข้าอีกรอบทุกคนดูว่า ทุกคน สวยจ้า เข้า free spin อีกแล้ว7 free spin นะคะ โอ้เข้า free spin 3รอบเลยนะคะจะเล่นรอบนี้ ไปจ้ะโบมาอีก24 บาท แล้วอีก4รอบ ได้อะไรได้ต้นหอมมานะคะ ติ่มซำ5ช่อง ไฟรอบสุดท้ายบวกอีก480สวยค่ะ ได้อะไรโอ้ต้นหอม681รอบสุดท้าย ติ่มซำมาอีกนะคะ สวยค่ะโอเครอบนี้ได้มา717 บาทนะคะ เข้า free spin 3รอบเลยเนาะ สวยงามจ้ะ โอเควันนี้พอเท่านี้ดีกว่านะพกทุนมา 1,000 บาทบวกไป 2,800 ก็กำไร 1,800 เลยเนาะก็มาลองเล่นให้ดูเข้า free spin 3รอบเลยนะคะจริงๆจะหยุดตั้งแต่ตอนแรกก็ได้แต่อยากลองเล่นให้ดูว่ามันจะเข้า free spin ต่อได้อีกไหมนะสรุปก็คือเข้านะคะนะก็อีก2รอบเลยเบ็ดเสร็จรวมกันเป็น3รอบในการเข้า free spin เข้าโบนัสเนาะก็คุ้มค่าค่ะพกมา 1,000 บาทเท่านั้นเองเนาะก็สำหรับใครเนาะอยากเปิด user ใหม่ก็ add ไลน์ได้เลยและ @99bkk นะคะมีโบนัส ฟรีๆรออยู่ด้วยนะคะฝากเครดิตเข้ามาด้วยคุณจะได้รับโบนัสไปเลยฟรีๆเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง 99bkk ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ